ใครไม่เคยเห็น นี่เป็นกิ้งกือครับมันกำลังผสมพันธุ์กัน เจอมดแดงเป็นยังไงกิ้งกือ กิ้งกือเจอมดแดงเป็นยังไงกิ้งกือ อ่ะกิ้งกือ อ่ะกิ้งกือเจอมดแดงอ๋อ แต่ว่าตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้ตัวผู้น่าจะอยู่ข้างบน นะครับ ตัวนี้กิ้งกือนะครับ ดูดูดูมันทำ ดูนะครับ ดูกิ้งกือ มา อ่ะไปรษณีย์มาแล้ว
อ้าวเตะเตะ นั่น มันไก่เทิกหรือไก่แม่นี่ แม่ต่อแม่ตีกันมันไก่เทิกบ่น โว้ย
ที่ถ่ายทำไก่ตีกันนี้ เจอโดยบังเอิญนะครับผม ไม่ได้ให้มันตีกันครับเจอโดยบังเอิญนะก็เลยถ่ายเก็บไว้ส่วนมากจะมีไก่ตัวผู้ต่อตัวผู้ตีกัน นะแต่ตัวนี้เป็นไก่ตัวเมีย ต่อตัวเมียตีกันนะตัวผู้ก็ยืนดู นะมันกลับตลปัดเหมือนคนนะ เหมือนคน ภาพนี้คือเป็ดนะกำลังผสมพันธุ์กัน นะครับก็ อาจจะเคยเห็นแต่ผมก็คิดว่าภาพนี้คงหาดูได้ยากก็เลย ถ่ายเก็บไว้นะแล้วก็ อยากแชร์ให้ทุกท่านได้เห็น นะ ว่า ตอนนี้มันผสมกันที่ถนนคอนกรีตเลยนะครับนะมันไม่ได้อายนะ ก็พูดถึงคนยุคสมัยปัจจุบันนี้ นะไม่รู้จักอายไม่รู้จักอายก็ไม่รู้นะครับก็ก็มองไปนะครับตรงนี้ เขาก็มีความสุขของเขานะครับผมนะเขาก็มีความสุขภาษาเป็ดๆนะ นะเขาคงจะเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ คงแล้วก็ทำได้นะ เสร็จแล้วก็เขาก็ไปใครไปมันนะเขาก็ไปกันนะครับ ตัวนี้ก็มีนะนี่เดี๋ยวลูกควายนะ
ตัวนี้ลูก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  ควายนอนควายนอน
ควายเผือก นะภาษาอีสานก็เรียกว่าควายดอนควายดอน
นี่ลูกกับแมวอยู่นำกันแล้วครับ
นะ
โอ้
ก็คือมาหาแม่มันผมก็ถ่ายเจอ
ย หาหายากที่ควายดอนนี่
นะก็เลยถ่ายไว้นะครับมันก็จะวิ่งไล่ผมอยู่
เดี๋ยวมันห่วงลูกมันเดี๋ยวมันสิไล่ส้นผมเลยนี่
นะครับผมนั่นแหละครับวิ่งหาแล้วครับโอ้โอ้
นาดนาดนาด ขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เออ ตัวนี้ ตัวตัวนี้แม่ตัวนี้แม่ตัวนี้แม่ เนี่ย ควายดอนควายดอน
ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับผมสิ่งดีมีประโยชน์ครับขอบคุณครับผม